ซิไม่สวัสดีค่ะ
ซิมีสวัสดีค่ะ
หายหน้าหายตากันไปนานเลยวันนี้กลับมาแล้ว
ใช่ กลับมาพร้อมกับ topic ใหม่
ผู้หญิงกับ
การ makeup
การ makeup การแต่งหน้าความสวยของเราเนี่ยแหละ
เราลงให้เป็น point ดีกว่า วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของปาก
เป็น point เลยใช่ไหม ใช
เพราะว่าช่วงนี้เราฮิตปากกันมากๆนะคะเรื่องของสีปาก
่ ถูกต้อง
ใช่แล้ว แต่ละคนก็จะมีการชื่นชอบในการใช้สีลิปสติกที่ต่างกันสำหรับพวกเรา
ใช
ใช่
่
3คนเองก็ต่างกันเช่นกัน
จำซิสมีได้ไหม
ที่เป็นรูป
โลโก้แรกแรกของเราเลยที่มีรูปปากสามปากสามสีอะค่ะ
ใช่
ก็มันก็จะเป็น
มันเป็นตัวแทนของผู้หญิงนะ จริงๆแล้วว่าปากเนี่ย นอกจากดวงตาแล้วก็ยังมีปากที่เป็นสัญลักษณ์ที่แบบมองปุ๊บนี่แหละผู้หญิงแน่ๆ
ถูก
ดังนั้นโลโก้ของเราก็เลยเป็นปากสาม
รูปปากสาม
ผู้หญิงแน่ๆปากจัดแน่ๆ
สีซึ่ง
อย่างงี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละเจ๊มั่วตลอด
เป็นตัวแทนของความเป็นตัวตนของเราใช่ไหม
เนาะก็จะเป็นโทนนูดเบาๆโทนกลางๆ
โทนกลางๆแล้วก็โทนเข้ม
แล้วก็โทนแบบ เข้มๆเลย ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องรู้อยู่แล้วนะว่าเราแบบ
แต่ละโทนเป็นของใคร
แต่ละโทนมันเป็นของใครที่เป็นสไตล์ของแต่ละคนนะคะ แต่มีปัญหา
ใช่ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหากัน
ปัญหากันด้วยไป
ใช่
เราจะคุยเรื่องเมคอัพ
นู่นตลอด
คือว่าอย่างสมมติอย่างหนูเนี่ย หนูมีปัญหาคือจะสังเกตว่าหนูจะไม่ค่อยใช้ลิปสีส้มสักเท่าไหร่
อืม
เพราะว่ามี
แต่ฟีชอบสีเข้มนะ
สีสดสด
เป็นคนชอบทาสีสด
คือเป็นคนชอบสดแล้วก็จะทาแบบไม่แดงก็กำชมพูสดๆอะไรเงี้ย แต่ว่าจะไม่ค่อยลงมาโทนสีส้ม ทั้งๆที่ชอบนะ
เพราะ
อย่างวันนี้ก็ทาส้มมา
อือหือ นี่ก็เวลาชีพูดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าทำไมทีถึงจะไม่ชอบเนี่ย คือท่านเห็นตลอดมันเป็นโฟกัสของดวงตาเลยว่าแบบฟันเหลืองอะ
ใจร้าย
ก็ทุกคนแหละเวลาทาลิปสีจัดๆอ่ะ
แต่ดิฉันยังได้อยู่ไง คือเอากลางๆเข้าช่วยไว้ใช่ไหมเงียบไปเลยน้องเงียบไปเลย
เชอะเชอะเชอะไม่ก็จริงๆอ่ะการทาไม่ใช่แค่ลิปสีสดนะอย่างพี่ทานูดนูดใช่ป่ะ ฟันมันเด่นกว่าสีนูดนึกออกป่ะ
เฮ้ยเราเคยทานูดแบบนูดอมน้ำตาลอะ
อืม
แล้ว
จบเลยป่ะ
คือฟันมัน
สะท้อนแสงอะ
นำไง
พระเจ้า
สะท้อนเป็นสีเหลือง
พี่อ่ะคือเอาให้ชีวิต
รู้ตัวไงว่าเหลือง
safe ให้ชีวิต safe คือไม่นูดแล้วก็ไม่เข้มมากคือส่วนใหญ่ชอบกลางๆเพราะว่า
อืม
ฟันพอกับสีที่มันดูกลางๆเนี่ยมันยังดูเหมือน balance นิดหน่อยเบลอๆไปอะไรอย่างเงี้ยคือหลอก
เบลอ
เป็นคน
ตัวเอง
กบเกลื่อน
เอาถูกต้องนะ
จ้ะ
นี้เราก็เลยจะมาพูดกันเรื่องวิธีการจัดการ
จริงๆวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ เขาเล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้ ฟันเหลืองเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุใช่ไหม
อ่า
อาจจะเหลืองโดยคราบขนมคราบหินปูน
ดื่ม
กาแฟ
คราบ
กาแฟบุหรี่
ชา
ชากาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ
อะไรต่าง
ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน ชื่อว่า Close Up White Now เขาผลิตออกมาเพื่อที่จะรองรับปัญหานี้ เพื่อที่จะแก้ปัญหานี้นะคะ
ๆอืม
ก็เหมือนเป็นการแก้ที่เร่งด่วนนะคะ ก็คือ บางทีการรักษาฟันให้ขาวเนี่ยมันจะมีหลายวิธีใช่ป่ะอ่ะนั่นล่ะ
เราก็เอาออกมาให้ดูกัน
Close up
ไว้ now นะคะ
white now ก็คือขาวเดี๋ยวนี้
ข่าวเดี๋ยวนี้ทางผลิตภัณฑ์เนี่ยบอกไว้ว่าแปรงครั้งแรกปุ๊บเนี่ยมันจะดูขาวขึ้นดูใสขึ้นอะว่า
ใช่
ดูใสขึ้น
งั้นเถอะแต่ว่าไม่ใช่ใสถาวรนะคะ คือเหมือนกับ
เป็นการเคลือบให้
เป็นการเคลือบ
ฟันดูขาวใสแล้วก็ดูสะอาดตา
แต่ว่า พอใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะช่วย แบบเหมือนค่อยๆปรับสีอ่ะ
ค่อยๆช่วย อืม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 
ให้ฟันเราเนี่ยดูสว่างขึ้นดูใสขึ้นดูขาวขึ้น
แต่ว่าก็
มันไม่ใช่การฟอกสีฟันถูกไหม
อ่ะไม่ใช่
อ๋อ
มัน
การฟอก
โอเค
ไม่สามารถทำให้ขาวได้ถาวรแต่จะเป็นการช่วยเหลือ
สีฟัน ใช่เป็นการช่วยเหลือเพราะว่าทาง
อืม
Close-up เล็งเห็นว่ายังไงเราต้องแปรงฟันทุกวันอยู่แล้ว
อืมอืม
ถ้าเราต้องไปเลเซอร์ก็เสียเงินแพงเยอะใช่ป่ะแต่โอเคอ่ะอาจจะขาวจริงแต่ว่าการที่เราแปรงฟันทุกวันทั้งเช้าและเย็นเนี่ยมันก็จะช่วยให้ฟันเราค่อยๆแบบเปลี่ยนสีดีขึ้นได้
ก็คือช่วยไปในตัว
ก็เป็นช่วยในตัว
งั้นเราไปลองเลยดีกว่าไหมอะ
เดี๋ยวเราลองเลยไม่มีใครทำแต่เรา
ตอนเนี้ย
จริงๆ
จะทำ
ที่เราจะลองเลยก็เพราะว่าด้านหลังของกล่องเขาเขียนไว้ว่า
<laughs> นั่น
อันไหนนะตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าเนี่ย
อืม
ฟันแลดูขาวสะอาดขึ้นทันทีพร้อมความหอมสดชื่นหลังจากการใช้เพียงครั้งเดียวดังนั้นพวกเราก็เป็นพวกชอบทดลองนะคะแล้วก็จะมาลองกันเดี๋ยวเราไปแปรงฟันกันดีกว่าวันนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลยนะคะ
อือฮึ อ่ะตูนไปเงียบอยู่ทำไมมานี่ จะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ค่ะก็จะเป็น Close-up นะคะขนาด100กรัม ลักษณะก็เหมือน หลอดยาสีฟันทั่วไปอ่ะก็
ยาสีฟัน แต่หลอดเก๋นะเราชอบ
น่ะอย่างนี้ปุ๊บเปิดออกมาเรามาดูสีกันดีกว่า
เฮ้ย
ตึงอุ้ย
เฮ้ยสีแปลกอ่ะ
นี่เลย
อ๋อมันจะมีเป็นเจลใสสีขาวๆเหรอ
ใช่มันจะเป็นเหมือนขาวๆวิ้งๆข้างนึงแล้วก็อีกข้างนึงจะเป็นสีออกน้ำเงินน่ะ ก็เวลา เราแปรงมันก็จะผสมกันก็ส่วนผสมของสิ่งนี้แหละค่ะที่จะช่วย
ย้อยย้อย
ปรับฟันให้ดูขาว
อืม
ลองเลยดีกว่าไหนๆก็ย้อยขนาด
อยากลอง
ไหนๆก็ย้อยขนาดนี้แล้วมา
นี้แล้ว
เปิดเปิด
รับกันดีกว่า ดูสิสีสวยนะ
เออเก๋เก๋มากชอบชอบ
สีสวยสีสวย
ขอลองเลยนะ
วิหนูด้วยดีงั้นน่ะ
ทุกคนมาแปรงฟันด้วยกันวันนี้เราจะเป็นเหมือนเด็กนักเรียน
ค่ะ
พี่ตูน sample กันดีกว่าเราจะได้แบบว่าถ่ายไว้ก่อน
อนุบาล
ปี๊ดอุ้ยอุ้ยทำไมน้ำมันไหลขนาดนี้ ลองนะ
ตูน ยิงนี้ยิงยิงยิง
เฮ้ยมัน
เป็นสีน้ำเงินจริงๆคุณแป้งนี่
ถ่ายหันหน้ามาหน่อยดิ
สดไหม
สีด้านเล่นมากเลยอลังการ
สดมากเลยอ่ะ
เราก็ได้ผลลัพธ์ก่อนคนอื่นสิ
เดี๋ยวเราจะลองแปรงบ้างอ่ะ
เราแปรงทุกคนเลยอ่ะไม่ยอมไม่ยอม
อืม มาเข้ามาเข้ามา
The loneliest boy on the east side of town writes a note to the one he adores. The loveliest girl on the west side, she frowns at every word, she's convinced he's a bore. But he tells himself he should not give in, even though she's ignoring him. Because love is blind, he doesn't mind. And she's broken bones with her heart of stone. Still is wondering now if his luck ran out the day he fell into the wishing well.
มันใสอะฟีรู้สึกป่ะ
ใส เออสุขภาพฟันใช้ได้นะ
เนี่ยอยากให้ดูอะ ว่าแบบ
แต่วันนี้มันก็สีลิปหลุดไปด้วยไง เดี๋ยวเราต้องไปเติมลิปให้มันเป็นสีเดิมแล้วก็มาเทียบกันระหว่างก่อนแปรงกับหลังแปรงว่ามันต่างกันเป็นไง
อ่าฮะ ใช่
นะ
นะเดี๋ยวเราไปแอบให้ดูด้วยเทียบกับฟีอะ เนี่ยค่ะ ฟันมันใสอะ คือมันเหมือนมีอะไรเคลือบอยู่เบาๆใช่
ใช่มันรู้สึกใส
แต่ ตอนแรกหนูเห็น
ไม่ได้หมายความว่าขาวนะ แต่แบบมันจะรู้สึกสว่างขึ้นใสขึ้น
ใส เออ
ตอนแรกหนูเห็นสีหนูนึกว่าแบบ มันจะต้องมีรสชาติอะไรที่มันรุนแรงหรือเผ็ดแสบร้อนอะไรเงี้ย
ไม่
อันนี้มันหอมหอม
ปกติเลยนะ
ธรรมดามาก
หอมหอมปกติธรรมดาเลย
ก็ไม่
ยิ้มตลอดเลย
เดี๋ยวเราไปดูที่ที่มันเห็น
มั่นใจ
สว่างวันนี้แล้วเดี๋ยวเราลองทาลิปลงให้ดูว่ามัน
ชัดกว่านี้กัน
ต่างกันนิดนึงยังไง
ไหนพี่มดดูดิ เสร็จแล้วใช่ปะ
เฮ้ยใสใสมาก
เขินอ่ะ
ยิ้ม
ใส่มั้ย ใส่มั้ย
<laughs> ขอดูฟัน ไหน
เออเออดูแบบใสๆรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนมีบางอย่างเคลือบทำให้รู้สึกว่าฟัน
ใสอะ
เออมันใส
สีดูใสขึ้นแล้วก็ลิ้นเราสัมผัสก็รู้สึกสะอาด
อืม มันไม่มีคราบด้วยไหนฟี
ขอดูของ
ใช่
มาโชว์
ขอดูของพี่ตูนหน่อยดิ เออปกติเหลืองกว่านี้นะ
ขอบใจนะ
แล้วเดี๋ยวหันมาที่เราลิปส้ม
<laughs> เลยส้มมาดูจัดฟิ แท้แดง
ชาดำ
เฮ้ยใส่กว่าเมื่อกี้อะ
ใสกว่าเมื่อกี้เยอะเลยอะ
มันไม่เชิงว่าแบบว่าจะขาวบริ้งขึ้นมาเลยในครั้งแรกนะแต่มันจะดูแบบใสๆแล้วก็ความเหลืองที่มีก่อนหน้านี้อาจจะด้วยแปรงฟันออกไปแล้วด้วย
อืม
อือฮึ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้ฟองฟ้าๆใช่ไหม
อืม
ก็เคลือบเข้าไปก็
ฟันใสขึ้น
ใสขึ้น
ใช
เพราะฉะนั้นก็ถ้าใช้เป็น
่
นี่หนูยิ้มแล้วยังทุเรศอยู่ปะ
ประจำตอนเนี้ย
<laughs> คือยังแบบว่านีออนสะท้อนแสงอยู่ปะ
ไม่ คือมันดูใสอะในกล้องพี่เห็นอย่างเงี้ยก็ใสอะ
เออ
เรา
อันนี้ไม่ใส น่ากลัวมาก
อะไรใส่งะโอ้
เราควรไปยิ้มรวมกัน3คนไหม
ไม่
จริงเหรอ
มันจะลำบาก ก็ให้ดูผลว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างก่อนแปรงและหลังแปรงเสร็จแล้วทีเนี้ยเราไปลองลิปสีอื่นบ้างดีกว่าเพราะว่า
เราอยากลองสีส้มบ้าง
เราก็อยากลองสีส้มอ่ะ
ก็
งั้นเราสลับกันให้หมดเลย
ก็สลับกันให้หมดเลย
ใช่เพราะว่าบางทีในโอกาสชีวิตเราก็ต้องมีเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆบ้าง
ถูกต้อง ถูกต้องโอเค
โอเค
Sunday morning rain is falling. Still some covers share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I am in. But things just get so crazy, living life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it will lead me back to you. That maybe all
แล้วก็สีของพี่มดตอนแรก
in darkness he is all I see.
แล้วก็อันนี้สีของตูนตอนแรกนะคะนูด
With me, driving slow on Sunday morning, and I never want to live. Fingers trace you
ทาปากในตลกมากเลย
paint a picture with my
พอเธอภูมิใจภูมิใจ
เมื่อกี้ก็น้ำลายฟูมปาก
ใช่อันนี้ก็
พอเปิดมาก็ยิ่งมาเลย
ภูมิใจกับความรู้สึก
คือเล่นตลกกันเลยดีกว่าไหม
เท่า
ได้ทดลองกัน
ที่หลังจากแปรงฟันเสร็จแล้วก็มาลองเปลี่ยนสีลิปกันเนาะ
ใช่
ก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของฟัน
นิดนึงยังไงมันรู้สึกได้อะค่ะนิดนึงเนาะ
ของสีฟัน มันไม่เชิงว่าขาวแบบบริ้งขึ้นมาแบบว่ามีแสงออร่าพุ่ง
ถูกต้อง
ใช่ไม่มันไม่เหมือนเลเซอร์หรอกแต่ว่าถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่พอก่อนแปรงฟันกับหลังแปรงฟันเราเริ่มเห็นผลหมายว่าเออมันสว่างขึ้นนะสีมันแบบดูสะอาดใสขึ้น
ใช่
ใช่ซึ่งก็เป็นทางเลือกนะทราย
ใช่ ใช่
สำหรับแบบสาวๆหนุ่มๆสาวๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ก็ เราเอามาแนะนำกัน
เพื่อให้ได้รู้ถึงว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้ออกมา
ใช่แล้ว
ใช่ แล้วก็พอซิกมีได้ลองนะคะเดี๋ยวแฟนๆได้ลองแน่นอน
ใช่แล้วก็อย่าลืมติดตามที่แฟนเพจ
เพราะว่า ใช่ ถูกต้องเพราะเรายังไงคือเราอ่ะใช้แล้วเรารู้สึกได้ด้วยตัวเองฉะนั้นคุณก็ต้องได้รู้สึกได้ด้วยตัวเองเหมือนกันว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงนะ
สนุกสนานแน่นอน
อย่าลืมนะคะแล้วเดี๋ยวเรามายิ้มยิงฟันอย่างนี้กัน
จ้า
มันแบบมั่นใจกันโอเค
มั่นใจ
1 2 3
อะไร
พอเถอะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย